ใครจะว่าไม่เข้ากันก็แล้วแต่แต่อยากให้ลองกินกรีกโยเกิร์ตแบบนี้ดูก่อน วันนี้เราจะไม่ใช้นะคะท็อปปิ้งผลไม้เลยทุกคน แต่จะใช้เป็นไข่ต้มแทน ฟังตอนแรกเนี่ยเฮ้ยมันจะได้หรอ แต่จริงๆมันอร่อยมากแล้วก็โปรตีนสูงด้วย การกินกรีกโยเกิร์ตแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบแบบใหม่แบบสับขนาดนั้นทุกคนน้องคือ Turkish egg นะคะ เป็นอาหารเช้าแบบตุรกีแต่ว่าพัชจะ adapt ให้มันแบบเวอร์ชั่นทำง่ายสำหรับคนไทยเราเอง จริงๆเนี่ยตัวนี้กินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ แต่ว่าถ้าจิ้มกินขนมปังนี่คือทีเด็ดเลยทุกคน วันนี้พัชใช้กรีกโยเกิร์ตของ Puppy Dairy มันว้าวมากทุกคน คือตัวเนี้ยเขาเหมือนครีมชีสเลย เนื้อแน่นหนึบไม่มีสารปรุงแต่งและสารกันเสีย ที่ร้านเขานะคะยังมีอีกหลายเมนูมากๆเลยทุกคน แต่ว่าพัชใช้แบบ plain ๆนะคะ เอามาทำเป็นเมนูนี้ ตัวกรีกโยเกิร์ตเนี่ยพัชจะใส่กระเทียมสับจริงๆตัว base แค่นี้ก็คืออยู่แล้ว แต่ว่าอยากเพิ่มความแบบหอมของเลมอนหน่อยก็เลยใส่ lemon zest เข้าไปด้วยนะคะ top ด้วยไข่ต้มเราต้มความสุกแบบที่เราชอบได้เลย พัชก็จะต้มแบบที่ไม่ต้องสุกมากให้น้องมีความแบบไหลเยิ้มนิดนึง ซอสที่พัชใช้นะคะ อันนี้ก็ทำง่าย base ของน้องเขานะคะ ก็จะเป็นเนยเนี่ยแหละ จะใช้เนยก็ได้หรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้ แต่วันนี้นะคะพัชจะใช้เป็นเนยกีหรือว่าเนยใส เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกว่าทำไมต้องเป็นเนยกี แต่ถ้าไม่มีเนยกีนะคะ ก็เป็นเนยธรรมดาได้ ใส่ผงพริกแล้วก็ปาปริก้า เราคั่วบนกระทะให้น้องเข้ากันก็พอสีออกมาคือแบบน่ากินมากๆ ราดซอสลงไปบนไข่แล้วก็กรีกโยเกิร์ตแค่นี้ก็พร้อมทาน พัดโรย dill อบแห้งพริกไทยแล้วก็ออริกาโนเพิ่ม กินคู่กับขนมปังคือแบบ perfect breakfast มากทุกคน ใครอยากได้สรุปสูตรนี้นะคะ พิมพ์คำว่า Turkish egg เดี๋ยวพัดให้น้องแอดมินส่งให้ค่ะ คอร์สลดไขมันตอนนี้นะคะ มีทั้งคอร์สพรีเมียมดูแลครบทุกมิติ รีวิวเยอะมากๆ แล้วก็คอร์สวางแผนอาหารนะคะ ที่เริ่มต้นแค่ 990 บาท ใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องอาหารของตัวเองเลยนะคะ บอกเลยว่าต้องลงคอร์สนี้ แล้วคุณอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ เหมือนนักเรียนท่านนี้ว่าที่ผ่านมานี่เรากินอะไรไปวะเนี่ย รีวิวเพียบ material ในคอร์สแน่นใครสนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจ train พัดให้น้องแอดมินส่งรายละเอียดให้ค่ะ